สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะฟิล์มค่ะ
ฟิวค่ะ
วันนี้ฟิล์มกับฟิวนะคะ จะมารีวิวลูกอมดาบ Star Wars นะคะ จากร้านอะไรน้องฟิว
ทัฟฟี่ค่ะ
นี่นะคะ ของฟิล์มก็จะเป็นสีฟ้าค่ะ
ของฟิลนะคะจะเป็นสีแดงค่ะ
แต่ว่าอันนี้นะคะจะแปลกหน่อยเพราะว่ามีไฟด้วย
เป็นดาบ Star Wars
นี่นะคะ เดี๋ยวฟิล์มนะคะจะให้ดูใกล้ๆค่ะ ของฟิล์มนะคะก็จะเป็นสีฟ้าค่ะ ที่กดไฟนะคะจะอยู่ตรงนี้ค่ะ เขียนว่า push นะคะ ตรงนี้ก็จะเขียนว่า Tie me light up นะคะ แปลว่ากดไฟแล้วไฟก็จะสว่างนะคะ นี่นะคะ สว่างมากเลยค่ะ ฟิล์มอยากจะบอกว่าเป็นทรงดาบ Star Wars ที่สวยมากเลยนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเขียนว่า Star Wars Disney ค่ะ เป็นแท็กนะคะ ด้านในก็จะเป็นภาษาอังกฤษ ด้านหลังก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ
ของน้องฟิล์มนะคะ ด้านในก็จะเป็นลูกอมสีแดง ตรงที่กรอบตรงลูกอมนะคะ ก็จะเป็นแก้วค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่เปิดไฟ สว่างมากเลยนะคะ สีแดง ตรงป้ายนะคะก็จะเป็นโลโก้ Star Wars ค่ะเดี๋ยวฟิล์มกับฟิล์มนะคะจะแกะกันแล้วค่ะ เป็นลูกอมนะคะ
แกะกันเลย มีสกอตเทปแปะอยู่ตรงฟิว ตรงนี้นะคะจะเป็นเหมือนหลอดครอบลูกอมไว้อยู่นะคะ
เป็นแก้ว
ใช่ นี่นะคะ
ว้าวพี่ฟิล์มดูสิ เปิดก่อน อ้าว มีแสงแปลว่าลูกอมกินไม่ได้
เพราะว่าเป็นแสงใช่ไหมน้องฟิว
ใช่ กินไม่ได้
อุ้ยน่ากินมากเลยนะคะ เดี๋ยวฟิล์มกับฟิวก็จะมาแกะพลาสติกที่ครอบลูกอมไว้ก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะฟิล์มกับฟิวก็แกะพลาสติกที่ครอบลูกอมไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวฟิล์มกับฟิวก็จะมา
ดมว่ามันกลิ่นอะไร
ใช่ กลิ่นไม่ค่อยมีนะคะ แต่ว่าต้องมาชิมรสชาติกันก่อนว่าจะเป็นรสอะไร
ลุ้น
น้องฟิวอมก่อนเลยพี่ให้สิทธิ์ก่อน อยากอมมาก
ของน้องฟิวเป็นรสหวานหวานรสสตรอเบอรี่
พี่ไม่รู้รสชาตินี้ว่าคืออะไรแต่อร่อยนะ
เอา
เอาฟิวต้องลองอม
กิน เอากินไปเลย
ลองดู รสชาติอะไรน้องฟิวพี่ไม่รู้จักรสเนี่ย เพลิน เพลิน
รู้สึกเหมือนน้ำลายไม่มี
เร็วบอกก่อนคือรสอะไร อันนี้พี่เดาไม่ถูก
องุ่นเปรี้ยว
ดม เอาดีๆ
นะ
แล้วพี่กินไง
กินอันนั้นไปเลย
น้องฟิว
เอารสชาติจริงๆนะ ไม่รู้อ่ะ
เอาดีๆดี
เราชิมเองก็ล่ะ
<laughs> ไหน รู้เลยอะไร
อะไร
น้ำลายน้องฟิวรสชาติของฟิล์มนะคะก็จะหวานๆแต่ไม่รู้ว่าคือรสชาติอะไรนะคะบลูเบอร์รี่ก็คล้ายๆนะแต่ฟิล์มว่าไม่น่าใช่องุ่นก็เหมือนแต่ก็ไม่น่าใช่อาจจะเป็นสองอย่างนี้มารวมกันนะคะ
แป๊บนึงนะ รู้แล้ว
สตรอเบอรี่
นั่นแหละ อืม
ฟิล์มก็อยากกัดนะแต่ว่าเพิ่งไปเปลี่ยนยางมาแล้วคือหมอก็ทำอะไรกับฟันด้านล่างฟิล์มไม่รู้
ฮะ เหนียวอ่ะ
ฟิล์มก็อยากกัดแต่กัดไม่ได้เพราะว่าด้านล่างหมอเขาทำใหม่อ่ะขึงใหม่แล้วฟิล์มปวดฟันก็กัดไม่ได้นะคะได้แต่อม
อืม
ของฟิล์มนะคะรสชาติก็จะหวานๆนะคะเมื่อกี้ลองชิมดูดีๆนะก็เหมือนองุ่นค่ะ
ของเราเป็นบลูสตรอเบอรี่ เปิดไฟกัน
นี่เปิดไฟแล้วกิน
พี่ฟิล์มน้องฟิวอยากรู้ว่าแบบมีไฟยังไง
เป็นลูกอมที่แปลกมากเลยนะคะเป็นดาบ Star Wars แล้วก็เปิดไฟได้ด้วยนะคะตอนอมแล้วก็เปิดไฟก็กินได้นะคะไม่ช็อต
ชอบไม่ช็อตเลย
ถ้าเพื่อนกินลูกอม Star Wars ไม่หมดนะคะก็เอาฝานี้มาครอบแล้วก็เก็บเข้าตู้เย็นก็ได้นะคะ
ค่ะ
แค่นี้เองแล้วก็เอามาเล่นเป็นดาบก็ได้นะคะ
ค่ะ เชื่อหัวเชื่อ
แล้วก็แตกเพ่ง
เชื่อ เชื่อ
ฟิล์มกับฟิวนะคะชอบลูกอม Star Wars มากเลยค่ะเป็นอะไรที่แปลกใหม่มากแล้วก็เป็นดาบแล้วก็เป็นลูกอมได้ด้วยนะคะนี่นะคะของฟิล์มค่ะถ้าเล่นตอนกลางคืนนะคะก็สวยเหมือนกันค่ะเพราะว่าทำให้เห็นแสงชัดมาก
เชื่อเชื่อ
ค่ะเยอะนะ
อาจารย์
<laughs> สนุกมากเลยนะคะดาบ Star Wars เป็นทั้งลูกอมแล้วก็เป็นดาบได้ด้วยนะคะ
เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็กดได้ไปฟินก่อนน้องฟิวด้วยนะคะ
เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของฟิล์มกับฟิวนะคะ
ค่ะ
ติดตามฟิล์ม
ฟิล
ได้ที่ YouTube Facebook Happy Channel แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบา
Happy Channel บ๊ายบาย
ย